สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ควายไทยไล่ทุ่งนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้ออกเลาะอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง หลังจากภารกิจลอยกระทงเสร็จสิ้นแล้วนะครับยังล้อเกี่ยวเข่าแต่ว่าช่วงนี้ล้อรถอยู่เนาะครับก็เลยได้มีเวลาได้เลาะออกบ้านจากหน่อย ก็มาหากินทั้งขอนแก่นพี่ละครับไปเมืองขอนแก่นมาแล้ววันนี้ มาสากคุณหมอครับนี่ทั้งพระยืนแล้วเนี่ยมาเบิ่งควายยักษ์ควายงามเราดูครับมาอัปเดต ควายแล้วว่ามันสิไปฮอดใส่แล้วพระเอกยักษ์ของเราที่ผมเคยมาถ่ายบางหลายเดือนที่แล้วนะพี่น้องนี่เห็นบ่จำเจ้าของเราได้บ่พี่น้องก่อนอื่นก็ไปรู้จักกับเจ้าของคุณหมอสวัสดีครับเอาวันนี้ใส่ไม้ใส่คุณหมอเอาเนี่ยถึงไปโลดครับนี่ คุณหมอซื้ออย่างก็เจ้า
ครับครับสวัสดีครับผมหมอเหมียวนะครับเด้อ
หมอเหมียว
คอก คอกหมอควายใหญ่ฟาร์มควายไทยนะครับ
ครับพิกัดบ้านใดคุณหมอ
บ้านโจดใหญ่ครับตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ
ก่อนอื่นก่อนอื่นต้องขอบคุณทั้งผู้จัดน้ำนะครับที่ที่บ่ลืมกันนะ
ครับ
เออบ่ทีมทั้งคอกน้อยๆของผม
มันบนน้อยแล้วควายในคอกหรือว่ามีแต่ตัวห้าวอย่างนี้ครับพี่น้อง ผมก็ไทยควายไทยบ้านแน่ควายงามควายมีระดับจังซี่ล่ะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ
ทั้งมื้อนี้ก็มาขอความอนุเคราะห์คุณหมอนี่ละเอื้อเฟื้อ
โอ้ยจะว่าเถอะ
เอื้อเฟื้อคอกควายงามให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเป็นแรงบันดาลใจคือเก่าล่ะเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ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 
เป็นยังไงครับตั้งแต่ผมมาไทยควายสมือพัฒนาการเป็นไงครับพระเอกเจ้า
เอ่อก็เริ่มดีขึ้นตามลำตามลำดับครับณณตอนนี้เอ่อทั้ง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 คอกเนี่ยได้เปิด ให้ให้ให้ชาวบ้าน มาผสม
ครับ
พ่อพันธุ์อยู่คอกแล้วครับ
รับผสมจริงแล้วตอนเนี้ย
แม่นครับ
น้ำเคี้ยเดี๋ยวมีบอกครับคุณหมอคุณ
น้ำเชื่อ ก่อนปีใหม่ครับ
ก่อนปีใหม่
มีแท้
มันก็ใกล้เราได้แล้วนี่
ครับอีอีบกี้มือผมจะได้รีดเองละ
โอ้ใกล้สิรีดแล้ว
<laughs> ครับ
รีดเอาเองเลยเป็นบ่ครับ
ก็ประมาณนั้น
ครับราคาก็เพราะเกษตรกรเข้าถึงเนี่ยได้หล่ะคุณหมอ
เอาที่บ้านจะต้องได้ครับ
ครับเห็นว่ามันควายพอพันธุ์ดังมีระดับที่เอาบักคักๆหวังไว้ว่าเป็นท่าได้เป็นบ่
โอ้บ่ครับ
ให้เทศบ้านพอได้ผุดได้เกิดเนาะ
ลากหญ้าลากหญ้าบ่ได้
ครับโอ้
เอ่อทางไหนก็บ่ได้แหละ
ครับขันมันแพงหลายเพิ่นก็บ่กล้าสู้เนาะคุณหมอเนาะ
แม่นครับเพิ่นบ่กล้าแตะ
ทางเดียไทยบ้านแม่นบ่ครับไปไปเบิ่งพัฒนาการของเพิ่นทุกคนหมอควายในคอก
แม่นครับ ครับครับเชิญครับเชิญครับ
มีแต่บักใหญ่คือเก่าบ่ครับนี่
ก็
นี่ครับนี่เบิ่งเบิ่งแม่แรกนี่เดี๋ยวพุ่นน่ะเปลี่ยนคอกมาแล้วเดี๋ยวเนี่ย
<laughs>
สิเน้นเป็นการชมก่อนเนาะคุณหมอเนาะ
ครับผม
เนี่ยครับเบิ่งดูเห็นบ่ควายระดับใดควายยักษ์เนี่ยพี่น้อง
อันนี้แม่เสไลครับ
นี่ใสไหลพุ่นน่ะเจ้าของความสูงเท่าไหร่ก็ครับคุณหมอตัวนี้
ตอนนี้วัดคร่าวๆนะ ร้อยเจ็ดร้อยหกสิบกว่า
ร้อยหกสิบกว่า
อืม
ควายแม่สูงร้อยหกสิบกว่าเนี่ยพี่น้อง ว่ามันควายคือแม่นสร้างครับพี่น้องเบิ่งดู <laughs> คันมีเสียงล้มยังไงก็ขออภัยด้วยพี่น้องล้มแห้งแห้งมือเนี่ย
อากาศดีครับบ่ฮ้อน
โอ้อันนี้เพิ่นเล่าทั้งใดก็คุณหมอเนี่ย
อันนี้ก็ เอ่อพ่อเพิ่นเป็นใบยก แม่แม่ละสายใบยก
แม่สายไปยก
ครับผม
อ่าพ่อเพิ่นนี่ครับเพิ่น
พ่อเนี่ยเก้าเจริญครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งดูครับ รุ่นนี้บ่แม่นควายเกษตรกรนี่ครับนี่ราคาบ่ต้องเว้าฮอดเด้นี่ครับเพิ่นอยู่ในคอกเกษตรกรนี่โอ้ยระดับใดบุเนาะเพิ่นสิเป็นน้ำหามันบอกคุณหมอ
แมน
นี่คอกที่สองเป็นพระเอกเป็นบอกครับนี่
ครับอายาล่าครับเนี่ยนี่พอพอพันที
นี่แหละครับ พ่อพันธุ์ประจำฟาร์มคุณหมอเรา
ไอ้
นี่เอาก็
เข้าไปแล้ว
ก็ยืนท่านี่แหละคุณหมอเป็นใด
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอันนั้น
ไฟออกมาอยากออกมาจริง
อืม
โอ้นี่แหละครับตัวนี้แหละพี่น้องที่พ่อพันธุ์ประจำฟาร์มที่เราเปิดให้เกษตรกรมาผสม
ครับ
ทับจริงครับแต่ว่าน้ำ
ครับทับสด
น้ำเชื่อรอไปอีกเดือนหนึงก่อนพี่น้องปีใหม่นี่ละว่าเบิ่งดูอาจจะเป็นมื่นๆบ่พี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ
ครับ
มันย้อนแสงครับเพราะว่าผมมาช่วงบ่าย นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พระเอกเจ้าอัยราอันนี้เด้ครับเราทั้งใดคุณหมอ
อันนี้พ่อใหม่ครับ
พ่อไม้เขาใหญ่
ครับ
แม่เด้ครับบัดนี้
แม่ก็อยู่อยู่เขาใหญ่คือกันแม่ก็ได้
อ๋ออยู่เขาใหญ่เหมือนกัน
ครับ
ออกจากฟาร์มใหญ่มาอยู่นี่เลย
ครับผมโดดตมาแต่พูดมามาฮอด
ตาม
<laughs> พระยืน
คุณหมอเราบ่อยากพัฒนาครับเราเอาแบบก้าวกระโดดเลยครับนี่
<laughs> มันซามันซา
นี่เด้ครับแม่เด้ครับเนี่ย
อืมครับผม อันนี้ก็เราอุทัยครับตัวนี้
เราอุทัยเขากอมพวกโน่งเลยเนาะ
ครับ
วันนี้บ่ได้อาบน้ำเลยครับก็เลยมีขีดตมเนี่ยจังหน่อย
อืม
โอ้คอกเจ้านี่เจ้าปล่อยเลี้ยงย้ำได้แต่คุณหมอนก็อยู่แต่ในคอก
ก็ตอนเช้าตอนแรงครับ
โอ้ตอนเช้าตอนแรงนี่ได้ได้ลูกพร้อม
เนี่ยบ่ายสามกว่าก็ต้องปล่อยเลยเนี่ย
กับปุ๊กลูกนี่เลยครับลูกตัวใดเนี่ย
อ่านี่นั่นแหละครับลูกตัวแรกของพี่ไอ้
โอ นี่ลูกลูกสาวเจ้าอัยลา
อืมสองเดือน
สองเดือนตีครับนี่คุณหมออ๋อเทียงขาสองเดือนเลยพี่น้องมึงด้วยได้ลูกสาวคนนี้ครับนี่เจ้าอัยลาเนี่ย
ครับ
อ๋อเกิดจากแม่ตัวนี้ความสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่นเนี่ย
แม่ร้อยห้าสิบครับผม
แม่ร้อยห้าสิบลูกออกมาสองเดือนอันนี้ได้วัดเบิ่งบ่คุณหมอเท่าไหร่นี่
เมื่อได้วัดเลยครับเพิ่นบ่ให้ใกล้
อ๋อ เบิ่งหน้าตาด้วยครับเบิ่งดูพุ่นโอ้ให้ลูกแข้งขายาวพี่น้องครับ
<laughs> อือฮึ
ตาเบิ่งเห็นน้ำกล่องก็ดี
โอ้ล่มเนาะ
ครับล้มบึ้มบึ้มเลยพี่น้องมือเนี่ยสายอ้างขนาดออกลูกมาแล้วยังอ้างคือเก่าอยู่แม่พี่น้องมึงด้วย
<laughs>
โอ้ไปคุณหมอนี่เป็นระดับ ยักษ์ใหญ่ของขอนแก่นหมุนเด้อพี่น้องของผ้ายืนนี่บ่พลาดบ่ได้ดอกของคุณพ่อแท้แน่นอน มึงรู้กับตัวใดอีกบ่เนี่ยตัวนี้เด้
อาโมนี่ก็เป็นแม่แม่บล็อกอยู่ในฟาร์มตัวนี้เป็นเหล้าแสนอุทัยแม่เนี่ย
โอ้ นี่เราแสนอุทัย
ครับ
ตอนนี้มีควายในฟาร์มจากตัวเนี่ยคุณหมอของเจ้าอ่ะ
ก็ รวมๆสามสิบไปไว้เลี้ยงไว้ทั้งอื่นน้ำ
ว่าย้ายไปข้างนอกก็มีอีกมันบ่
ครับ
นอกจากเลี้ยงของเจ้าของแล้วได้รับรักษาของเพื่อนพร้อมที่คุณหมอ
ครับออกไปคือกันครับ
เพราะเพราะว่าผมเห็นมีคอกอยู่หันอีกอยู่นะ
ครับ
คุณนะพี่น้องอีกบ่เห็นคอกหนึ่งบ่คุณ โอ้ทั้งนี้แจ้งดีพี่น้องผมมาผิดเวลา เคยมาได้ยามมือเศร้าวันนี้มายามบ่ายนี่เขากอม
ตัวนี้ ตัวนี้ครับ อ่าลูกกระทบนะครับ
ลูกครึ่งอ่ะ
ครับผม
สายตางมันบอกคุณหมอนี่
ครับสายตัง
นี่เบิ่งลูกเพิ่นก็งามเด้พี่น้องครับเห็นบ่พ้นอ่ะเห็นก็
ตัวนี้ลูกสาวเจ้าใหม่นะครับ
โอ้ลูกสาวเจ้าไม่อีก
ครับ
คุณหมอแล้วมักเจ้าไม่ แต่ว่าเขาสิคือทั้งแม่เนาะไอ้มันนี่
ครับเบิ่งสิบเดือนเนี่ยสูงซะแม่แล้ว
เขา ครับโอ้อ่ะเน้นชมบรรยากาศพี่น้องครับ เน้นชมอย่างเดียวเดี๋ยวสิไปรีวิวพระเอกให้เบิ่งคักๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้ควายคุณหมอแล้วไหลก็ให้เน้นในเบิ่งก่อน
นี่ลูกแสนอุทัยนะครับ
โอ้ลูกแสนอุทัยเด้อพี่น้องครับเห็นบอลนี่
ครับ เอ่อเพื่อนนี่เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบ
ครับ
แต่ว่าโตเพิ่นนี่สูงเท่าใดแล้วคุณหมอ
ร้อยห้าสิบสามครับร้อยห้าสิบสี่แล้ว
ร้อยห้าสิบสาม อายุหลายปานใดแล้วคุณหมอตัวนี้
สามปี
สามปีเนี่ยร้อยห้าสิบสี่แล้วอ่ะ
สามปี
อ่า
กว่า
ส่วนห้อนหกปีที่ว่าได้เห็นร้อยเจ็ดสิบคุณหมอควายแม่นี่
เอาเพิ่นกสิมีอันนั้นอยู่ละ
มันมีบอกคุณหมอ
ช่วงช่วง
ควายแม่สูงที่สุดประเทศไทยสูงเท่าใดตอนนี้
เอาร้อยเจ็ดสิบก็มีแล้วนะ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ครับค่อยสาวพร้อมนะ
ครับควายสาวอีก
อืม
นี่เลยครับสันเล่าไทยเล่าบ้านบ้านเขาบ่นี่
เออก็เล่าอีสานบ้านเฮาแหละครับ
แต่ว่าสูงเท่าไหร่ครับเราอีสาน
ร้อยสี่สิบเอ็ด
สูงก็ควายไทยบ้านนี่พี่น้องกันควายไทยบ้าน
ร้อยสี่สิบเอ็ดแต่ว่าให้ลูกร้อยห้าสิบขึ้นทุกตัวเพื่อนเนี่ย
โอ้คุณนะครับ ตัวนี้ตัวเตี้ยที่สุดในคอกแล้วนี่
<laughs>
นี่ยังมีสาวๆมาอีกด้วยนี่ครับนี่พ่อบนควายผู้นี่เพิ่นซื้ออย่างก็คุณหมอตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็นขลาครับ
น้องเมฆลานี่ครับจำเราไม่ได้จากเทียนนี่เห็นบ่
ครับลูกพ่อลูกพ่อใหม่
ลูกพ่อไม่มาพร้อมกันกับพระเอกมันบ่ครับ
ครับ
อายาลาเมฆลานี่สังเกตจากซื้อ นี่นี่ตัว ทันผสมบ่คุณหมอตัวเนี่ย
ผมผสม เพชรตะวันไปแล้วครับ
โอ้ ผสมเจ้าเพชรตะวันควายดังเมืองชุมแพนะพี่น้องเมืองแข้งขาดูพี่น้องครับเห็นบ่
ครับ
ปาด พี่น้องได้เห็นบอลนี่ควายขันพัฒนาได้รุ่นนี้พี่น้องเงินทองบ่ไปใส่ดอกนี่ครับ โมเมนต์ไหนห้อยไปหาดอกครับฟาร์มใหญ่เพิ่นไปมันบอกคุณหมอพ่อรุ่นนี้
<laughs>
คุณนะครับควายเมียสาวเด้ครับนี่ของก็ของก็ทับหนึ่งเด้ครับเบิ้งเบิ้งหน้าตาเพิ่นรู้เห็นบ่
ครับสองปีแปดเดือน
เนี่ยสองปีแปดเดือน พอดีเลยนอนจะเลื่อนพันธุกรรมมันบอกคุณหมอช่วงนี้
ครับครับ
เพราะเป็นระดับคุณหมอแล้วก็ต้องหาเวลาที่หมอเจาะให้เพิ่นอันนี้เด้ครับคุณนอนบอกกันดิ
อันนี้แกงลูกไม้ครับเนี่ย
ลูกเต้าโอ้ลูกไม่หมดเลย
ครับ
เกิดจากแม่ตัวใดเหรอครับนี่
ซึ่งเกิด ขึ้นจากซึ่งซึ่งเกิดจากแม่บล็อก
น้ำมันนี่ตี
ครับผม
อ่าเอาขึ้นแยกลูกเพิ่นมาครับเป็นเด็ก
เอ่อใหญ่พื้นพื้นยานม
โอ้ยานมแล้ว
ครับ
มาคางเป็นข้อเป็นข้ออันนี้ตัวแม่เบิดดิคุณหมอ
ครับผม
อ่าบ่ได้ตัวผู้เลยของเจ้า
บอมีตัวผู้ครับ
นั่นเด้
อันนั้นกับตัวตัวแม่ครับ
แม่คือกัน
ครับผม
ไหวมันจังโศกแก่คุณหมอเจ้า
มันอย่ามาโฉดว่าฟุก <laughs> ผสมเองอะนะ
ครับโอ้ผสมนี่มันคัดพันธุ์คัดเพศได้บ่คุณหมอถามเนี่ย
บอครับ
คัดบ่ได้ดอกมันบ่แล้วแต่ดวงคือกันแล้วมันบ่
อืม ครับแค่ให้เพิ่นท่องซื่อ
โอ้นี่พี่น้องเห็นบ่หน้าตาจิ้มลิ้มบ่ไปคุณหมอ ไว้เจ้าสาวจังซี่ข้าเพิ่นมักน้ำนี้คุณหมอปล่อยบ่น่ะจังซี่
ครับเปิดแบงค์ครับ
โอ้เปิดแบงอยู่ดอกเนาะแต่ว่าราคาได้เป็นได
ครับ กันแล้วแต่โตครับ
บ่แม่นราคาเกษตรกรมาค่อยเจ้าผมเบิ่งนี่
โอ้ยที่บ้านจับต้องได้
แม่นบ่
อืมเจ้าก็หาคู่เพิ่น
เบิ่งระดับนี่แหม่พี่น้องขนาดอยู่ตลาดนัดโตซ้ำปูเนี่ยผมไปเบิ่งเมื่อเช้าเนี่ยพี่น้องโตเพิ่นห้องกันบักแพงมันนั่นแหละว่าตัวเพิ่นว่าควายลงมันนะพี่น้องครับเบิ่งดูว่า ระดับควายฟาร์มจะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง
อ่าตัวโตทั้งพุ่นสิเป็นลูกแม่ใหญ่ๆ
เนี่ยตัวแรกเนี่ย
ครับ ครับผม
อ๋อขาดออกมาแล้ว ควายน้อยให้ได้อยู่แต่ควายน้อย
ครับพอพอยานมได้แล้วนะ
อ๋อยานมแล้ว
ครับอันนี้
ส่วนเขาเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นนี่ปีกว่า
ครับ
เพิ่นนั้น อ่าเก้าสิสิเข้าสิบเดือน
ครับคันได้ราคาก็ลองมาคุยเจรจาได้ไหมบอกคุณหมอั
คร บ
ควายน้อยๆนี่อยากปล่อยเปิดละซุปใหญ่ๆเด้ครับอยากปล่อยว่าซุปไทยมานี่
โอ้ปล่อยครับปล่อยเบิด
<laughs> แม่นบ่
อืมขอแค่ได้ราคา ยินดีปล่อยทุกตัว
ปล่อยกับเบิ่งแหน่ควายเราแต่ละโตพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะมันต้องระดับเศรษฐีระดับเด้ค่อยสิซื้อควายเราได้เบิ่งดูพระพระเอกก็ยิ้มปุ้ยๆอยู่พี่น้อง คลิปนี้ให้ชมบรรยากาศเด้เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเจเรามารีวิวพระเอกใหม่เนาะคุณหมอเนาะ
ครับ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 
ท่านผู้ชมอาจจะได้เบิ่งหลายเดือนแล้วเบิ่งความวิวัฒนาการของเพิ่นมันต่างเก่าเป็นจังไดแน่ เพราะว่าซุมื้อเราเปิดผสมเต็มรูปแบบเราเด้พี่น้องน้ำเชี่ยก็เตรียมผลิตเราเด้พี่น้องครับเอาคลิปนี้ก็เรียกน้ำย่อยไปก่อนเบิ่งควายงามในฟาร์มคุณหมอนี่ครับฟาร์มควายงามระดับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ระดับบิ๊กบิ๊กพุ่นละใหญ่ๆยักษ์ๆเกินที่ฝีมือเกษตรกรที่เลี้ยงได้พุ่นละพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งเอาเบิ่งคอกเบิ่งหยังเราก็ได้เบิ่ง เห็นบ่ครับเอาเป็นว่าค่อยพ้อกันในคลิปพระเอกด้วยครับคลิปนี้เรียกน้ำย่อยก่อนพี่น้องให้สร้างแรงบันดาลใจให้เกษตรกรครับค่า มีอยากเลี้ยงควายเนี่ยได้พัฒนาเนาะคุณหมอแม่นบ่
ครับครับ
พัฒนาคือคุณหมอได้ลูกใหญ่เข้าหน้าเข้านิ้วมาที่กับราคาก็อัพขึ้นคือเก่าแม่นบ่คุณหมอ
เอออันนั้นแหละ เฮ็ดไปนำกันครับ
อ่านเห็นบ่พี่น้องครับเอาเอาเป็นว่าค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะคุณหมอเนาะ
ครับผมครับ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 
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม